อ่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดน่านนะพอดีคืนนี้จะมานอนในตัวเมืองน่านนะครับอ่ามาอยู่ที่โรงแรม พี เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง นะครับอ่ามาดูโรงแรมนะครับ มาดูโรงแรม อ่าตอนนี้เราเปิดประตูเข้ามาในโรงแรมแล้ว เข้ามาในตัวห้องพักแล้วนะครับ ห้องพักสวยงามมากครับ ห้องพักสไตล์ loft นะครับ ห้องพักสไตล์ loft สวยงามมากๆ โรงแรมนี้สมัยก่อนเป็นโรงงานทำไม้ขีดนะครับทำไม้ขีดไฟนะ แต่ทาง เจ้าของโรงแรมเขาก็ไปซื้อมาทั้งตัวทั้งตึกทั้งหมดเลยนะครับ มา renovate ทำเป็นโรงแรมนะครับ มีประมาณไม่เกินสิบห้องนะครับ โรงแรมนี้มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เกินสิบห้องเนาะ อ่าแต่งสวยมากครับสไตล์ loft ห้องใหญ่มากครับ ห้องใหญ่มากๆเลย ห้องใหญ่มากๆเลย นี่ ห้องจะเป็น สอง ใช่ จะเป็นสอง ห้องนะครับ จะเป็นสองห้องฝั่งด้านหลังนี่จะเป็นโซนห้องน้ำทั้งหมดนะครับ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นโซน ที่นอนนะครับ เป็นโซนที่นอนของเรานะครับ ห้องสวยงามมาก นี่ครับ สไตล์ห้องแต่งตกแต่งเป็นหิน นะครับ เป็นหินปูนเปลือยสไตล์ loft สวยงามครับ สวยงามจริงๆห้องนี้ เบาะก็น่านอนมาก น่านอนมาก อยู่ในตัวเมืองนะครับ โรงแรมนี้อยู่ใกล้ๆกับวัดภูมินทร์เนาะ ใกล้ๆกับวัดภูมินทร์ตลาดคนเดินตัวเมืองน่านนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ไกลกันมาก พี เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง นะครับ โรงแรม พี เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง อ่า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  ตกแต่งได้สวย แต่งได้สวยครับ นี่เป็นโซนทางเดิน อืม โรงแรม พี เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะครับ อ่า โรงแรมสวยงาม แต่งเท่มากๆ นี่ครับชื่อโรงแรม พี เอ็กซ์ หนึ่งสองสอง D Best Hotel นะครับ อืม โอเคครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ